อยู่กับขอไปทีนะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นช่วงใหม่เนาะเป็นชื่อขอไปที Cinema แล้วกันนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรหรอกก็คือไปดูหนังมาเรื่องนึงแล้วมันอินมาก แล้วก็เลยไปสั่งของชิ้นหนึ่งมาเดี๋ยวแกะให้ดู ก็เฉลยก็ได้นะครับ ก็คือไปดูเรื่อง Dune มานะฮะ จริงๆแล้วคือไม่ได้คาดหวังเลยตอนที่ไปดูอะ ไม่ได้ คือไปดูวันพุธที่ บัตรตั๋วหนังถูกใช่ปะก็คือ ช่วงหลังจากโควิดนะเราไม่ได้เข้าโรงช่วงโควิดเราไม่ได้เข้าโรงหนังมานานมากแล้วจนกระทั่งเปิดประเทศใช่ไหมครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ดูหนังเนาะส่วนใหญ่เราก็เก็บ หนังพวกเครือมาเวลก่อนนะทั้ง Eternal Shang-Chi ใช่ไหมแล้วก็ วันพุธนั้นมันเกิดว่างแล้วไม่รู้จะดูหนังเรื่องอะไรก็ เลื่อนโปรแกรมหนังดูแล้วมันยังมีหนังเรื่องเนี้ยสะดุดตาขึ้นมา ซึ่งจริงๆเราเคยผ่านตามาบ้างสมัยที่ เลื่อน YouTube ระหว่างฟังพวกช่างสรุป Shang-Chi หรือว่าเป็นของเรื่อง Eternal อะครับ แล้วมันก็เจอคนให้คะแนน หนังเรื่องนี้ค่อนข้างดีมากๆเลย แต่ว่าเราก็ไม่รู้จักหนังเลยตอนนั้นอะรู้แต่ว่าแบบมันน่าจะเป็นหนังแนวแบบ ไซไฟไหมนะเป็นแบบเป็นอวกาศอย่างเงี้ยเราก็แบบมันก็ดูน่าสนใจดี เพราะส่วนตัวก็ชอบ Star Wars อยู่แล้ว แล้วก็ชอบหนังแนวแบบหนังที่มี story เป็น long story อะครับ ก็เลยลองเข้าไปดูดูก็ได้ แล้วก็ประกอบกับเป็นวันพุธที่ตั๋วหนังถูก แล้วก็มีรอบที่เราไปดูได้พอดี เราก็เลยโอเคจองแล้วก็ไปดูหนังเรื่องนี้มา ซึ่งแบบมันแบบผิดคาดมากๆ คือแบบว่ามันดีมาก ดีแบบ ดีจนแบบเฮ้ยทำไมถึงหนังเรื่องนี้มันไม่เคยอยู่ในสารระบบของเรามาก่อนแล้วแบบ นี่ตอนนี้ยังอยากดูซ้ำอยู่เลยอะเพราะว่าครั้งที่แล้วเราดูโรงปกติอะอยากไปดู IMAX ทุกคนบอกว่า IMAX มันดีมากนะทั้งจอใหญ่แล้วก็เสียง surround นะแล้วก็ดูเป็น 3D เพราะว่าหนังเรื่องนี้สร้างมาแบบ IMAX เลยตั้งแต่แรกนะครับ ก็ แล้วก็มันก็เลยเกิดการซื้อของชิ้นนี้ของเราขึ้นมา เพราะว่าหลังจากดูเสร็จแล้วก็ พอเรารู้ว่ามันเป็นนิยายมาก่อนเนาะเขียนตั้งแต่ประมาณปี 19 กลางๆประมาณ 1966 กว่าๆครับ ประมาณ 50 ปีได้แล้ว แล้วก็เคยสร้างเป็นหนังมาหลายรอบแล้ว แล้วก็เขาบอกว่าเจ๊งทุกรอบเลย คือมันแบบ ที่ไปอ่านมาเขาก็บอกว่ามันเจ๊งเพราะว่า มันแบบ อธิบายยาก แล้วก็แบบสมัย CG สมัยก่อนมันยังไม่ได้ดีมากอ่ะ มันก็เลยทำให้แบบตัวหนังมันไม่ได้น่าสนใจ มันไม่ค่อยมีคนดู แต่ว่า อย่างว่าแหละ พอจาก อ่านฟังจากแฟนนิยายเองอ่ะเขาก็บอกว่ามันเป็นแบบมหากาพย์เรื่องนึงที่ดีพอๆกับ Lord of the Ring อ่ะ มันก็เลยเฮ้ยมันก็อะไรที่น่าสนใจนะ เราก็เลยนี่เลยครับ ดูหนังจบ คนไม่จบ วิ่งไปหานิยาย ซึ่ง หาทั่วสยาม ทั้ง บนสยามพารากอนนะ ทั้งคีโนะ ทั้งนายอิน ทั้ง C1 ทั้งอะไรก็แล้วแต่นะ แล้วก็ไปหาที่เซ็นทรัลเวิลด์ด้วย ก็คือหมดนะจ๊ะ ก็คือไม่มีนั่นเอง ก็เลยต้อง สั่งออนไลน์นะฮะ แล้วเราก็ได้มันมา เย้เขาห่อมาดีมากเลย สั่งจาก Shopee นะครับ ก็คือ กันกระแทกหนาเวอร์ นี่ และนี่ก็คือดูนะครับ อ่านฉบับแปลนะ เพราะว่ารู้สึกว่าศัพท์มันน่าจะยากอะตอนแรกว่าแบบหรือว่าจะตัดใจอ่านฉบับภาษาอังกฤษดีแต่ว่า มันดูศัพท์จากที่ไปดูหนังมาแล้วศัพท์มันมีความยากนิดนึง เดี๋ยวแบบอ่านไม่รู้เรื่องก็เลยแบบเริ่มจากภาษาไทยก่อนแล้วถ้ามันดีมากๆคงกลับไปเก็บเล่มอังกฤษอะเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับ ก็จริงๆแล้ว เล่าเรื่องย่อแบบพยายามไม่ spoil นะคิดว่าไม่ spoil แต่ว่าน่าจะให้ความรู้สำหรับคนที่ยังไม่ได้ไปดูแล้วอยากดูแล้วจะได้มีความรู้พื้นฐานเข้าไปดูแล้วไม่งงมากนะครับ ก็มันก็เป็นเรื่องของ สมัยในอนาคตข้างหน้าครับ ซึ่ง ประมาณสักหมื่นกว่าปีหลังจากนับจากเนี้ยนะ ก็คืออนาคตก็คือโลกก็ยังมีการปกครองไม่ใช่โลกแล้วล่ะ มันเป็นจักรวาล คือมนุษย์โลกเนี่ย ไม่ได้ถูกกล่าวถึงในเรื่องนี้แล้ว เพราะว่า มนุษย์เราเนี่ย เจริญมากพอที่จะอยู่ในดาวต่างๆได้ทั่วจักรวาลนะครับ การปกครองก็ปกครองโดยระบบจักรพรรดิเนาะ มีจักรพรรดิของจักรวาลองค์หนึ่งนะฮะ ชื่อจักรพรรดิพาดิชาเนาะ เป็นผู้นำสูงสุดของเราจักรวาล คราวนี้ ก็เข้าเรื่องก็คือพระเอกนะครับ พระเอกชื่อพอล เนาะ พระเอกชื่อพอล อาเทรดิส ถามว่าพอลเกี่ยวอะไรกับตัว จักรพรรดิเนาะ ก็ต้องคิดถึงก่อนว่าระบบการปกครองสมัยในเรื่องเนี่ย เขาปกครองเหมือนสมัยยุคกลางที่ให้มีกษัตริย์และก็ขุนนาง พ่อพระเอกก็คือเป็นขุนนางตระกูลหนึ่งก็คือที่ชื่อว่าตระกูลอาเทดิส นะครับ ก็คือครองดาวดวงหนึ่งเหมือนกัน ก็คือดาวค่ะ รู้สึกจำชื่อดาวคาราดานนะ อ่าฮะ ก็ครองอยู่ดาวดวงหนึ่ง แล้วจริงๆเขาก็มีตระกูลอีกหลายหลายตระกูลเนาะ อันนี้เรื่องพอคิดภาพออกมาว่าสมัยยุคกลางของยุโรปเนาะ ถามว่าทำไมถึงสมัยยุคกลางแล้วยังฟังแล้วเรื่องมันเหมือนเป็นย้อนอดีตไปใช่ไหม เขาบอกว่าจริงๆแล้วโลกเราอ่ะเคยเจริญก้าวหน้าจนถึงขีดสุด จนถึงที่ AI ทำอะไรแทนทุกอย่างแทนมนุษย์ และทำให้มนุษย์โง่ลง แล้วก็ AI ขึ้นมาปกครองมนุษย์ จนกระทั่งเกิดการปฏิวัติขึ้นนะ เกิดเป็นสงครามขึ้นมา ระหว่างมนุษย์กับตัวคอมพิวเตอร์แล้วก็ AI หลังจาก สงครามครั้งนี้ชนะใช่ไหมมนุษย์เป็นฝ่ายชนะ ก็มีการสั่งห้ามห้ามพัฒนาคอมพิวเตอร์สมองกลที่ให้แทนความคิดของมนุษย์ คราวนี้การพัฒนาของมนุษย์ก็เลยเปลี่ยนเป็นการพัฒนาในด้านของยีนแทน ซึ่งถ้าเข้าไปดูในเรื่องเนี่ยก็จะเจอว่ามนุษย์จะมีความพิเศษในหลาย ๆ กลุ่ม ทั้ง มนุษย์บางกลุ่มที่เป็นกลุ่มแพทย์ที่สามารถรักษาโดยการแค่ใช้มือสัมผัส หรือว่าจะเป็นพวกมนุษย์ที่มีการความแม่นยำในการคำนวณสูง หรือว่ามนุษย์ที่ใช้พลังจิตได้นะครับ ก็อันนี้ก็คือ สำหรับดูน part 1 เนาะที่เราไปดูมามันก็จะเป็นเล่าเรื่องของพอล อะเครดิสก็คือเป็นลูกชายของดยุคเลโทก็คือดยุคก็คือขุนนางที่ครองดาวดวงหนึ่งเนาะก็คือตระกูลเนี้ยตระกูลอะเครดิสเนี่ยครองดาวอยู่ดวงหนึ่งครับคราวนี้ แน่นอนว่าสมัยก่อนเนี่ยปกติ ตัวจักรพรรดิเองก็อาจจะไม่ได้มีอำนาจเต็มเขาก็จะต้องมีสภาขุนนางด้วยซึ่งมันก็มีตระกูลนั้นตระกูลนี้ตระกูลนู้นเยอะแยะมากมายแต่ว่าตระกูลหนึ่งที่เป็นตระกูลหลักๆในสภาขุนนางแล้วก็มีพลังค่อนข้างเยอะหมายถึงว่ามีน้ำหนักในพลังค่อนเยอะก็คือตระกูลอะเครดิสเนี่ยแหละอีกตระกูลหนึ่งก็คือตระกูลที่เป็นคู่แข่งกับตระกูลอะเครดิสนะครับชื่อตระกูลว่า ฮาคอนเนน ตระกูลฮาคอนเนนก็คือเป็นเหมือนเป็นคู่กัดกันระหว่าง อะเครดิสกับฮาคอนเนน ก็แต่เดิมเนี่ย จะมีดาวดวงหนึ่งนะครับเป็นดาวที่แห้งแล้งมากๆเป็นทะเลทรายแล้วก็ แทบไม่มี สิ่งมีชีวิตอะไรอยู่เลยนอกจากจะมี สิ่งมีชีวิตที่ประจำดวงดาวนั้นนะคือเป็นหนอนยักษ์ นะครับแล้วก็แต่ว่าดาวดวงนั้นมีความพิเศษก็คือมีแร่พิเศษคือหรือเรียกว่าแร่ของจักรวาลมันอารมณ์แบบเหมือน เป็น สารให้พลังงานพิเศษอะที่ใช้สำหรับ ในการพัฒนาหรือว่าการเรียกพลังของมนุษย์ในต่างๆในกลุ่มต่างๆออกมาทั้งมนุษย์ที่ใช้พลังจิตเอ่ยหรือว่าเป็นมนุษย์ที่ใช้พลังงานจากตัวสารตัวเนี้ยในการเคลื่อนที่หรือการ เดินทางในจักรวาล แล้วก็ สำหรับ มนุษย์ทั่วๆไปการที่ได้ สารตัวนี้ออกมาเนี่ยก็การที่ได้เสพสารตัวนี้ก็อาจจะทำให้อายุยืนขึ้นหรือว่าดึงพลังงานออกมาได้มากขึ้นสารตัวนี้ชื่อว่าสไปร์นะครับก็คือผลิตได้ในดาวดวงหนึ่งเนาะอย่างที่บอกว่าเป็นดาวที่แห้งแล้งมากๆชื่อดาวดวงนั้นมีชื่อเล่นว่าดูน หรือว่า ดาวแห่งทะเลทราย หรือว่าจริงๆก็ชื่อจริงๆเขาชื่อดาวรู้สึกจะชื่อดาวฮาราคิส ก็คือเป็นเรื่องเนื้อเรื่องเนี่ยเกิดที่ดาวฮาราคิสก็คือบ้านพระเอกเนี่ยได้รับบัญชาจักรพรรดิจากจักรพรรดิให้ย้ายมาปกครองดาวดูนเนี่ยดาวฮาราคิสเพื่อมาคุมเครื่องจักรในการเก็บเกี่ยวแร่สไปซ์เพื่อส่งให้จักรพรรดิ คราวนี้แต่เดิมเนี่ย อีตัว ดาวดวงเนี้ย มันปกครองโดยฮาคอนเนน มันก็เลยทำให้เกิด conflict ขึ้นเนาะเพราะยังไงก็เป็นฝั่งที่ไม่ถูกกันซึ่งเดี๋ยวเนื้อเรื่องยังไงมันจะ ไปดูกันเองละกันเนาะอันนี้คือเนื้อเรื่องคร่าวๆส่วน เรื่องอื่นอันนี้คิดว่าน่าจะประมาณนี้เรื่องคร่าวๆสำหรับซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็จะมี มนุษย์ พลังจิตอื่นๆที่มันเข้ามาเกี่ยวพันเยอะแยะมากมายมีสงครามมีความแบบเนื้อเรื่องมันผูกมากแต่ว่าเรื่องนี้ก็คืออ่ะเนื้อเรื่องเราไม่อยากสปอยเยอะเดี๋ยวเพื่อนๆจะหาว่าเราสปอยแต่ว่า เรื่องนี้ภาพมันดีมากลำดับเรื่องราวดีเขาบอกว่ามันหนังมันจะดูแบบเนิบๆเล่าเรื่องเยอะๆเนาะแต่มันไม่เบื่อเลยแล้วก็แบบมีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเทคนิค slow burn ที่ผู้กำกับท่านเนี้ยใช้เนาะก็คือมันจะเป็นการเล่าเรื่องแบบเนิบๆแต่มีอะไรให้เราคอยมันตื่นเต้นตลอดเวลาเสียงมี sound ตลอดเวลาเนาะแล้วก็ภาพอลังการยิ่งใหญ่มาก แล้วก็ ประมาณนี้ ก็ <laughs> เดี๋ยวจะไปอ่าน ก็คือหลังจากที่ดูหนังแล้วก็คือหนังจบคนไม่จบกำลังคิดว่าอาจจะหาเวลาไปดู IMAX ด้วยแล้วก็ คิดว่าจะอ่านนิยายด้วยเนาะนิยายมันมีมากกว่า2เล่มนะแต่อันนี้คือเล่มภาคหลัก แล้วมันก็จะมีภาคย่อยที่เป็นแบบรุ่นลูกของคนเขียนคนแรกแต่งอีกเยอะมากเลยซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าหนังจะไปถึงไหนแต่ได้ยินว่าหนังกำลัง ทำ part 2แล้วซึ่งดีใจมากแล้วก็อยากให้มันเป็น หนังที่แบบเป็นแบบอย่างน้อยไตรภาคหรือถ้ามันยาวกว่านั้นได้ก็จะแบบเป็น จักรวาลหนึ่งก็ดีเหมือนกันก็น่าจะสนุกดี นะครับก็ หนังสือมี2เล่มนะสำหรับอันนี้เนาะที่เขาแปล นี่ แล้วตอนแรกนึกว่าอ๋อมันไม่ได้อยู่ในกล่องอ่ะมันเป็นเหมือนแบบตัวหุ้มเฉยๆ อย่างเงี้ย เล่มหลัง คือเหมือนเขาทำปกที่มันคล้ายๆกล่องอะตอนแรกนึกว่ามันเป็นกล่องเนี่ย มันคือปกหุ้มแล้วก็มีหนังสือ2เล่ม สีแดงไหมดาวก็คือดาวดูนเนาะ เล่ม1ชื่อมหาศักดิ์แห่งดูน มหาศึกแห่งดูนมหาศักดิ์อะไรนะ แบ่งเป็น2เล่มนะครับแล้วก็มีหน้าปกโปสเตอร์หนัง เอาเป็นว่า วันนี้เล่าคร่าวๆประมาณนี้ ก็ถ้าครั้งหน้า ถ้าเพื่อนๆอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับดูนะเดี๋ยวเราอ่านแล้วเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังก็ได้ลองเมนต์มาละกันหรือว่าถ้ามีหนังเรื่องไหนที่เราสนใจอีกเดี๋ยวเราจะไว้มารีวิวใหม่นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมช่วยกด Subscribe ให้นะด้วยนะก็ขอไปทีลาไปก่อนนะครับสวัสดีค่ะ